นี่นะคะอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสายบุญ Channel นะคะ เราจะไปไหนแก้ว
ไปซื้อ
อ้าวเราซื้ออะไร
ไปซื้อมาดูเดน
ฮะ
ไปซื้อมาดูเดน
มาดูเด่น
ทุเรียนคืออะไรคะ
ไปซื้ออะไรนะโฮม
ทุเรียน
หรอทำไมหนูไม่ติดกิฟมาเนี่ย
ไม่
รีบเหรอรีบเหรอ
ใช้รีบจัด
ก็นะคะ
เอาไหม
เราก็จะเดินทางไปนะคะตอนนี้
เพิ่งจะถึงกวนบุญ
โชว์สเต็ปการปีนป่ายนะคะ เพราะว่า เกิดจากการเรียนออนไลน์อยู่บ้าน
แก้วแก้ว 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 ข้างบนมีพระด้วย
ว้าว
ข้างบนมีพระด้วยนะ
ข้างบนมีพระ ใช่พระ
พระ พระใหญ่ด้วย
ใช่แล้วตรงนั้นนะ แต่ก็ไม่เห็นหรอก
เนี่ยมีด้วย
พระอยู่บ้าน
เอื้อ เอื้อ บ้านกดบุตรนะคะอันนี้เป็นวัดเนาะ อุ้ยสวยมากเลยอะ สวยมากเป็นพระใหญ่
สวยมากเลยนะ
อะไรสวย
สวยมากเลยนะ
พระสวยเหรอ
อันนี้คือที่ประจำของพวกเรา น้องโฮมก็จะอยู่ฝั่งนี้ น้องแก้วก็อยู่อยู่ตรงนั้นนิวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ก็จะนั่ง
เรากินข้าวแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
กินแล้วกินก๋วยจั๊บ
เออกินก๋วยจั๊บแล้วก็ไม่ต้องไปกินข้าวแล้วทีนี้
ใช่ อันที่จริงแล้วว่าจะไปหากินข้าวแต่ครั้งนี้ก็จะกิน
ยังไง
เราจะหาอะไรนะ
ข้าวเลย
เอ้ยทุเรียน
ตามหาทุเรียนว่าจะมีไหมนะคะทุกคน
เอ อจะมีไหมวันนี้
เพราะว่า
แม่
เพราะเราไปหลายรอบแล้วไม่เห็นทุเรียน
ใช่
ทุเรียน
ไปหลายรอบมาก
อืม
ทุเรียน
ทุเรียนอยู่ไหน
ไม่รู้
ยั่ว
ไม่รู้
ยั่วยั่ว ยั่วความอยากให้น้องแก้วอยากกินทุเรียน
แก้วร้องไห้นะคะเนี่ยไม่เหนียวอยากกินทุเรียน
งอแงงอแงนะอยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนอยู่นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวจัดไปนะครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
ช่วยไปกระพริบ
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไฟไม่กระพริบ
อ่ะ
ตันเมื่อคืนนั้นหนูหนูอยากได้ปืน
อ่าเมื่อคืนอยู่หนูอยากได้ปืนอ๋อแล้ววันนี้หนูอยากได้อะไร
แล้วพี่ยังใช้อยู่นะคือ อะไรนะ
ฮะอยากได้ปืนเหมือนเดิมเหรอ
ทำไมอ่ะเมื่อไหร่ จะได้นะ
ปืนแปลว่าอะไรปืนแปดใช่ไหม
ปืนที่มีลูกกระสุนอ่ะ
เออไม่เอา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 ลูกนั้นไม่เอา เขาไม่เล่นกันเด็กผู้หญิงก็ไม่เล่นกันไม่ใช่เหรอคะ หืม ผู้หญิงก็ไม่เล่นกัน
ใช่ เด็กผู้หญิง
ดูเล่นเกมเยอะไปปะเนี่ย
ใช่
นานว่าแล้วเล่นเกมเยอะไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่ให้เล่นแล้วมือถือทีเนี้ย มือถือไม่ให้เล่นละเล่นแต่เกม อื
เล่นโทรศัพท์พี่นิวแก้วก็เล่นแต่เกม
ม เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ไอ้ทุเรียนลงจากต้นมะม่วง
What?
อ่า
What?
เอาก็โยนทุเรียนลงมาจากต้นมะม่วงไอ้ตุ๊บเออไป
ว้าว
สร้างความตื่นเต้นตกใจ
เออจะได้ ต้นมะม่วงออกลูกเป็นทุเรียนอย่างนี้เออ
อ้าวเราเปิดเผยคอนเทนต์น่ะ
เออไม่ใช่เราพูดเล่น
ไม่ทำแบบ ลงไปหน่อย
พูดเล่นไว้ไหว
เออ
ไม่ทำก็ได้เกิดดิตอนเอาเข้ามา
พูดเล่นเราพูดเล่น เราจะไปดูกันว่าทุเรียนจะมีไหมวันนี้ ต้นทุเรียนมีนะครับ อยู่ริมถนนเนี่ยเห็นต้นทุเรียนขึ้นเยอะเลยฮะต้นแต่ต้นทุเรียนยังน้อยนะ มันยังไม่โต
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อพาชี้ดูต้นทุเรียน เขาจะชาวบ้าน
มีด้วยเหรอต้นทุเรียนนะ
ชาวบ้านเขาจะปลูกต้นทุเรียนกันไว้ ต้นยังไม่โต อยู่ริมถนนนี่แหละ
เหรอ
นั่นหน
เออเดี๋ยวลงถนน
ทำไมไม่เห็น
ลงเนินขึ้นเนินไปก็จะเจอเลยต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนเหรอ
ใช่เขาปลูกมาหลายปีแล้ว
เนี่ยก็อยากปลูกบ้างนะเพราะนี่ชอบกินมาก
เออ
แบบเห็นใน TikTok ใน YouTube เขาปลูกกินนะโอ้โห รู้สึกโชคดีมากนะถ้าสมมติว่าแบบ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเดือนพ่อออกเดี๋ยวพ่อพ่อไปเอาไอ้ต้นทุเรียนมาปลูก เอาสักกี่ต้นเอาร้อยต้น
ทุเรียนเหรอต้นทุเรียนเหรอ
น่าเอาร้อยต้นนะ เอาปลูกเลยเดี๋ยว
ก็เยอะอยู่
เดี๋ยวไม่นานแล้วเรามีที่แล้วก็จะปลูกทุเรียนเลย
ปลูก ใช่
นี่สวนทุเรียนอยู่ขวามือ
เหรอทุเรียนเหรอ
ใช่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 นี่ไง
อ้าวตรงไหนอะ
สวนทุเรียนนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนพ่อเปิดกระจกนี่สิอุ้ยทุเรียนทุเรียนพ่อเปิดกระจกสิพ่อ
นี่ช่วยนี่ช่วย ทุเรียนต้นทุเรียนเนี่ย เนี่ย
ต้องอยู่ข้างหลัง
อุ้ยทุกคนต้นทุเรียนตรงตรงข้ามกับเอ่ม
นี่คือต้นนี่คือสวนทุเรียนเนี่ย เนี่ย
กาแฟเทิงภู
กาแฟเทิงภูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวนทุเรียนทั้งนั้นเลยเนี่ย
อูทุเรียนเยอะมากเลยทุกคนดู
นี่คือทุเรียนตามธรรมชาติเนี่ยคือทุเรียนธรรมชาติเนี่ยมันจะเสียอย่างคือว่า มันโตช้า
ข้างทางเลยอะ
เพราะว่ามันไม่มีนงไม่มีน้ำไง
ทำไม อุ้ยต้น
นี่คือสวน
ต้นประมาณน้องโฮมแล้วสูงกว่าน้องโฮมแหละ
เออสูงประมาณเมตรกว่า
อ๋อ อีกประมาณกี่ปีพ่อถึงจะได้กินเนี่ย
นี่เราเห็นมาตรงนี้เราเห็นมาเกือบเกือบปีแล้วนะต้นเพิ่งจะได้เท่านี้เอง
โล ก็ยังอีกยาวไกล
จะมีสวนทุเรียนอย่างที่ชาวบ้านปลูกไว้
อุ้ยตรงนี้ก็ขายของนี่เขาขายของกันอะ
ใช่มีดอกไม้สวย
ตรงนั้นนะคะ เป็นขายเห็ดขายนั้นนะได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแล้ว
ใช่
มาดิ
เมื่อวันที่ตูมตามก็ไปหาเห็ดอยู่
อ้าวพี่ตุมตามหาเห็ดเหรอ
ใช่เขาเขาไปหา
<laughs> เป็นเคยครัวสูงแล้วเต็มตัว
อ่า ใช่เต็มตัว ธรรมดามันต้องมีนะถ้าเห็ดออกริมถนนอย่างนี้มันต้องมี
มีตรงนั้นก็มีนี่
เออ
ว่าไม่ได้ดูเหรอตรงนั่งร้านนู้นใช่
ตรงนู้นมีใช่ไหม เห็ดอะไรเห็ดเห็ดละโงกหรือเห็ดไข่
เห็ดแดงเห็ดข้าง
อ๋อเห็ดข้างเห็ดแดง
เป็นเห็ดแดงนั่นแหละภาษาไทย
อ๋อ แต่ว่าเห็ดละโงกออกไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่
แล้วตรงนี้ก็จะมีเห็ดอีกที่หนึ่ง
เบิกเบิกเบิกเบิ
ตรงส้มโอเนี่ย
ก
ง่วงแล้วใครง่วงเนี่ย
ก็ยังไม่มีก็ยังไม่มี
เป็นแก่
ไม่มี
แก
อันนี้ก็ไม่มีธรรมดาแถวนี้จะมี
ใช่
แต่ว่ามันออกยังไม่เยอะ
ก็ง่วงแต่พี่เนี่ย
โอ้โหตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นน้องแก้วทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
โอ้ทุเรียนอะ
จะมีไหม
มันเป็น
แก้ว
อะไรที่ดีมากๆ
แก้วว่ามีไหมขายเขาขายทุเรียนไหมวันนี้
ไม่รู้
ฮะ
เชื่อไหมว่าเราอยู่ที่เมืองอ่ะมันจะถูกกว่า
ไม่รู้ ตอนแก
เอาอยู่เราซื้ออยู่เต่างอยเนี่ยโลละร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
แต่มันแค่หนังแก เห็นเห็น
แต่อยู่นู่นนี่น่าจะโลละร้อยประมาณร้อยสี่สิบอ่ะ
ขอค่ะ ขาของไม่ดูเห็นนะดูเห็นนะ
สูงสุดอยู่ในเมืองเนาะ
อ้าวมัน
ในเมืองโลละ
เรียกกันน้อง
ติด
ร้อย
กันน้อง
ขน
ในเมืองโลละร้อย
ก่อนนะคะ ตรงนี้แหละทุกคนที่ไม่มีสัญญาณอ่ะ ตรงนี้เขาก็หาเห็ดกันนะ ตรงนี้เป็นป่าสงวน จะถึง
เดี๋ยวนี้เขาต้องนี่เขาธรรมดาคนหาเห็ดเพียบเลยนะปีนี้ เห็ดเผาะยังไม่ออกเลยก็ยังงงเหมือนกัน เขาปีนี้ไฟไม่ไหม้ป่ามั้งเลยไม่มีเห็ดเผาะ
แกไปนั่ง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 อู้นี่ไงภูผายนนะ
ภูผายน
อุทยานแห่งชาติภูผายน ทุกคนดูเนินสูงมาก น่ากลัวมาก ต้องได้ขึ้นไปอ่ะ นิวก็ เคยกลัวนะ ไม่กล้าขี่มอไซค์
แล้วเราแล้วเราจะไปปลูกแล้วเราจะไปปลูกไอ้ทุเรียนไว้ต้นไหนดี
อย่าลินอย่าลินโฮม
หืม
ต้องถึง
จะแกล้งกันค่ะ
ไปนั่งภูโฮมนะ
เดี๋ยวพ่อจะแกล้งคนเดี๋ยวพ่อจะทำโทษคนแกล้งนะ นั่งอยู่ซื่อๆ
ที่ดื้อแต่เด็กน้อยกันดิ
เรื่องมันเอาบินกันมา
เดี๋ยวพ่อจะให้ขับรถนะ
อย่าลินอะไรนะ ไปไปขับรถไปแก้ว
เออแกมาขับรถไหมมานั่งขับจับ
อุ้ยแก้วแก้วแก้วเคยนั่งขับกับพ่อสายบุญ
มาจับพวงมาลัยกับพ่อไหม เออไม่
ไม่กลัว
เอออ๋อกลัว
หนูกลัวไปด้วยเหรอแก้ว
ใช่
หนูกลัวเป็นด้วยเหรอมะม่วงหล่นใส่หัวอยู่ก็ยังไม่หลบ หนูกลัวไปด้วยเหรอ
ไม่รู้
นี่นะ
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่นิวจะแกล้งโยนมะม่วงใส่เหรอ
ใช่
เกือบโดนหัวไหมล่ะ
เกือบ
เกือบ
เกือบก็ยาน
เกือบบินแก้ย่าน
แก้วย่าง
เกือบ ก็ยานเกือบก็วิ่งหนี
กลัวกลัว
แต่นาทีนิวยัง
ยังเจ็ดนาที
อ๋อ
แม่นั่นบัว
ตอนนี้
น่ะ
ตอนนี้ก็ลงภูมาเรียบร้อยภูไหน
ต้องระวังตรงนี้เพราะว่ามันโค้งมาก มันชันและโค้งมาก แล้วก็จะเป็นคลองห้วยหัวตรงหน้าเรา จะเป็นน้ำนะคะ น้ำห้วยหัวเนาะ
อืมน้ำเหลืองเลยเนี่ย
ทุกคนดูสิ
น้ำเหลืองเลย
ทุกคนดูอันนี้คือแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวเตางอย
แปลว่าเมื่อคืนฝนตกแรงนะเนี่ย เอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยดิขึ้นเลยดิ เฮ้ยน้ำเยอะเลยว่ะ
อุ้ยน้ำเยอะจริงๆ เมื่อเมื่อวานนี้ไงฝนตกหนักมาก
เออน้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใช่
ธรรมดาแถวนี้ไม่มันไม่ท่วมถึงขนาดนี้น้ำป่าลงมาเยอะเพราะว่าสีเหลืองอ่ะ
งั้นเดี๋ยว ใช่ เมื่อคืนโอ้ยเมื่อวานนี้นี่นิวนี่เกือบไข้นะคะทุกคน
บอก
ครบแปดนาทีแล้วนะคะทุกคนงั้นก็เดี๋ยวขอลงนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กด
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะมีทุเรียนไหม
ใช่แล้ว เราไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะเราจะมาเสียเที่ยวไหมนะคะ บ๊ายบายค่ะ